สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน รู้นิสัยอ่านใจคน โอกาสนี้พบกับผมโค้ชต้นปาล์มจักรกฤษณ์ ศักดิ์สุวรรณโค้ชนิสัยและนักจิตวิทยาบำบัดครับ หลายคนมีคำถามเกี่ยวกับตัวเองว่า เราเป็นใคร เรามีความฝันอะไร และในชีวิตนี้ความสำเร็จของเราเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ทุกคนที่มีคำถามแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า คุณมาถูกทางแล้วครับ เส้นทางแห่งความสุข เส้นทางแห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครับ ล้วนเกิดจากคำถามเหล่านี้ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้ใจตน ความรู้บนโลกนี้มีมากมาย อุปมาเหมือนกับใบไม้ในป่าใหญ่ แต่มีเพียงความรู้เฉพาะไม่กี่อย่างครับ ที่เปรียบดั่งใบไม้ในกำมือ ที่จะนำพาชีวิตของเรานั้นไปสู่เส้นทางที่ปรารถนา และถูกต้องดีงาม ซึ่งที่สำคัญครับ เป็นเส้นทางที่ง่ายๆ หนึ่งในองค์ความรู้เหล่านั้นที่เราควรศึกษาคือวิชาชีวิตครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเข้าใจตน โลกใบนี้เต็มไปด้วยวิชามากมายมหาศาล เรียกว่าเรียนกันทั้งชีวิตเนี่ยก็เรียนกันไม่หมดนะครับ เพียงแต่ในบรรดาคนทั้งโลกกว่า 6,000 ล้านคน จะมีสักกี่คนครับที่ได้รู้จักสุดยอดวิชาที่เรียกว่าวิชาชีวิต ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้ครับ ถ้าวิชาชีวิตโดยทั่วไปอาจจะเป็นวิชาที่ประกอบอาชีพ เราเรียนมาเพื่อไปทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่มีวิชาใดวิชาหนึ่งครับที่ส่งผลกับเรา นั่นคือวิชาของคนที่ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร และการทำอะไรนั้นที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ ดังนั้นครับ หากใครที่เกิดมาแล้วและได้มีโอกาสมาฟังเสียงของผมในวันนี้ครับ ไม่ได้จะมาศึกษาวิชาชีวิตอย่างเดียวครับ เราต้องถือว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น เราจะได้มาเรียนรู้ว่าเส้นทางความสำเร็จของเราที่ง่ายๆเป็นอย่างไร ผมจะเล่านิทานยกตัวอย่างครับ เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือสำราญที่กำลังข้ามมหาสมุทรเพื่อไปยังเป้าหมายที่ต่างประเทศ ในขณะที่อยู่บนเรือสำราญลำนี้ครับ เวลาแห่งความเหงา เวลาแห่งความเศร้า เวลาแห่งความสนุกสำราญ มีอยู่บนโลกของเรือสำราญครับ ในเรือสำราญมีชายคนหนึ่งเป็นกัปตันเรือ ชีวิตของเขามีความรอบรู้แทบทุกเรื่อง และมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้โดยสาร ชายผู้นั้นคือศาสตราจารย์ เขาเป็นคนเก่งทั้งทางโลก เรียนปริญญาได้หลายใบ และก็มีความรู้รอบโลก เช่นเดียวกัน ศาสตราจารย์ได้ขึ้นเรือมาและเข้าไปทักกัปตันว่า กัปตัน คุณเคยเรียนวิชาอย่างนี้ไหม กัปตันครุ่นคิดและถามว่าวิชาอะไรครับ ศาสตราจารย์เลยกล่าวคำว่า วิชาประวัติศาสตร์ กัปตันจึงตอบว่าไม่ได้เรียนครับผมไม่เคยเรียนเลย น่าเสียดายนะเพราะวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยบ่งบอกเรื่องราวของชีวิตได้หลายๆอย่าง เขาถือกันว่าคนที่ไม่ได้เรียนวิชานี้ต้องเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง1 ใน 4ของชีวิตเลยนะครับ ศาสตราจารย์ได้พูดเช่นนี้ทำให้กัปตันฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับเพราะเขาเชื่อว่าในความรู้ของเขาที่มีมาเนี่ยรู้สึกไม่เป็นประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันศาสตราจารย์ก็ด้วยความภาคภูมิใจที่ตัวเองมีความรู้จึงได้นำความรู้ใหม่ๆวันถัดมาศาสตราจารย์ถามอีกว่ากัปตัน คุณเคยเรียนวิชานี้ไหม วิชาอะไรครับวิชาภูมิศาสตร์ กัปตันจึงตอบเช่นเคยครับว่าไม่เคยเรียน น่าเสียดายนะเพราะวิชาภูมิศาสตร์ทำให้เรารู้จักโลกกว้างขึ้นถือว่าถ้าใครไม่เรียนวิชานี้ต้องเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ถึงครึ่งหนึ่งของชีวิตทีเดียว กัปตันได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกครุ่นคิดว่า ความรู้ที่เรามีนี้หายไปครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยเหรอ วันต่อมาครับกัปตันได้ถูกถามอีกเช่นเคย กัปตันกัปตันคุณเคยเรียนวิชานี้ไหม วิชาอะไรครับ วิชาปรัชญา โอ้เหมือนเดิมครับผมไม่เคยเรียนเลยแค่ฟังชื่อแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไร โธ่น่าเสียดาย ที่ไม่เคยเรียนวิชานี้เพราะวิชาปรัชญานี้เป็นวิชาชั้นสูงเป็นต้นกำเนิดของทุกๆวิชาเลยนะเขาถือกันว่าคนที่ไม่ได้เรียนวิชานี้ต้องเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง3 ใน 4ของชีวิตเลยทีเดียว กัปตันบ่นเสียดายและรู้สึกว่าชีวิตสูญเปล่าไปมากมายขนาดนั้นเชียวหรือ เขาไม่สบายจนนอนไม่หลับ และก็ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือเฝ้าครุ่นคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาด้วยความเศร้า แต่แล้วทันใดนั้นเองครับเขากลับพรวดพราดวิ่งลงมาเคาะประตูเรียกศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ตื่นหน่อยครับท่านศาสตราจารย์ตื่นหน่อย ศาสตราจารย์จึงออกมาเปิดประตูและกล่าวว่าเรียกผมทำไมนี่มันดึกมากแล้วนะผมอยากทราบว่าท่านเคยรู้วิชานี้ไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ออกจากปากกัปตันครับ ศาสตราจารย์จึงครุ่นคิดและถามว่าวิชาอะไร วิชาว่ายน้ำครับ คุณศาสตราจารย์เคยเรียนไหม ศาสตราจารย์จึงตอบว่าไม่เคยครับ ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย และวิชานี้ไม่รู้ว่าสำคัญอย่างไร แย่เลยครับท่านผมไม่ได้เรียนวิชาที่ท่านถามมาทั้งหมดแต่นับว่าเสียดายไปค่อนชีวิต แต่ท่านไม่เรียนวิชาว่ายน้ำมาเนี่ยท่านอาจจะต้องเสียทั้งชีวิตเลยนะครับ ทำไมล่ะศาสตราจารย์ตั้งคำถามเสียงดัง กัปตันจึงตอบว่าเรือของเรารั่วและมันกำลังจะจมครับ บางครั้งเราต้องมีเหตุการณ์ที่มาทำให้เรารู้ว่า ในบรรดาวิชาทั้งหลายที่ได้เรียนมานั้นวิชาใดสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้คงทำให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ครับว่าวิชาชีวิตมีความสำคัญอย่างไรหนึ่งในวิชาชีวิตที่ผม จะมีโอกาสถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังต่อจากนี้ คือวิชาเข้าใจตนครับ การเข้าใจตนหรือการอ่านใจตนนั้นมีความสำคัญมากในยุคปัจจุบัน เปรียบเหมือนวิชาชีวิตวิชาหนึ่ง ที่ทั้งโลกใบนี้มีความรู้มากมาย แต่วิชาแห่งการเข้าใจตัวตนนั้น คือการเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร สิ่งใดที่เราควรทำเพื่อที่จะประสบความสำเร็จง่ายๆ เคยมีคำกล่าวคำหนึ่งของไอน์สไตน์ครับ ได้กล่าวว่า ปลาว่ายน้ำเก่งมาก แต่หากเราตัดสินใจความสำเร็จของปลาครับ ด้วยการให้มันไปปีนต้นไม้ ปลาตัวนี้มันจะแก่และตายไป พร้อมกับความเชื่อว่าตัวมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย คนเราเช่นกันครับ เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราต่างรู้ครับว่าเราทำอะไรได้ดี ไม่ถนัดอะไร เก่งอะไร ไม่เก่งอะไร สิ่งนี้บางครั้งเรียกว่าพรสวรรค์ บางครั้งเรียกว่าทักษะ ความสามารถ หรือศักยภาพ ทุกคนล้วนมีแต่กำเนิดครับ เสมือนปลาที่สามารถว่ายน้ำได้ เก่งกว่าลิงที่สามารถปีนต้นไม้ได้ ซึ่งความเก่งของมนุษย์เราล้วนแตกต่างกัน แล้วตัวเราล่ะครับ มีความเก่งอะไร มีความเชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษครับ มีข้อสังเกตสำคัญเกี่ยวกับพรสวรรค์ของเราครับ ข้อแรก พรสวรรค์ของเราเป็นอย่างไร สามารถดูได้จากสิ่งที่เราชอบทำ บางครั้งมาในรูปของงานอดิเรก สิ่งที่เราทำในเวลาว่าง ชอบและมีความสุขที่ได้ทำ ข้อที่2 คือเราทำได้ดี เมื่อทำแล้วผลลัพธ์ออกมาได้ดี มีคนชื่นชม เป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เรานั้นมีรายได้กลับมา และข้อที่3 ข้อสุดท้ายนั้นคือ เราเรียนรู้ได้เร็ว สามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดด 3 สิ่งนี้บรรจวบเหมาะพร้อมกันเรียกว่าพรสวรรค์ ซึ่งพรสวรรค์นี้เหมือนปลาครับ ที่ว่ายน้ำเก่ง ว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำได้ดี และมีความสุขที่ได้ว่ายน้ำ ซึ่งน่าเสียดายนะครับ หากปลาตัวนี้จะต้องไปปีนต้นไม้แข่งกับลิง หรือเหมือนกับเราที่มีพรสวรรค์ในการเรียนรู้ภาษาได้ดี แต่ว่าไม่เก่งวิชาคำนวณ ซึ่งแน่นอนครับ เราอาจมีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดคุย ได้ใช้ภาษา ได้สร้างสัมพันธ์ หรือได้เรียนรู้เกี่ยวกับอิสรภาพทางด้านของการพูด แต่เมื่อเวลาที่เราเข้าชั้นเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคำนวณ เรากลับไม่มีความสุข เหมือนเอาเราที่เก่งว่ายน้ำและไปปีนต้นไม้เหมือนกันครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เรามีวิธีแห่งการที่จะค้นพบตัวเองครับ คือ 1 หากเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร จงไปหาสิ่งที่เราไม่ชอบก่อน ในตัวอย่างนี้คือการที่รู้ว่าเราไม่ชอบคำนวณ เราไม่ชอบคณิตศาสตร์ ซึ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้น้อยมากในเส้นทางที่เราไม่ชอบ การที่ค้นพบครับ ว่าเราไม่ชอบอะไร จะทำให้เราไม่ต้องเดินทางไปในทิศทางนั้น และเลือกหันหลังกลับไปในเส้นทางที่ตรงกันข้ามแทน ถัดมาครับ เมื่อเจอในสิ่งที่ไม่ชอบ เราจงหาสิ่งที่ชอบที่หลงไหล หรือเรียกว่า passion ความปรารถนาอันแรงกล้าครับ สิ่งที่เราชอบนั่นอาจจะมาจากการที่เราทำแล้วมีความสุขเหมือนที่ข้างต้นได้พูดมา แต่นอกเหนือจากนั้น สิ่งที่เราชอบที่เราทำได้นานนั้น คือสิ่งที่เราสามารถจดจ่อทำได้อย่างยาวนาน และเกิดผลลัพธ์อย่างชัดเจน เราสามารถตื่นขึ้นมาขยัน อดทน พยายาม และอยากจะทำมันทุกวัน สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับ มีเด็กคนหนึ่งขยันที่จะตื่นขึ้นมาทำขนมให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้ตัวเองได้ทาน เขาไม่ถนัดที่เขาจะวาดภาพ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมในสิ่งที่เขาถนัดคือการทำขนม แม้ว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่ต้องไปเปิดร้านเบเกอรี่ หรือไปเป็นเจ้าของภัตตาคารและทำขนม แต่การเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรทำให้เขามีความสุขและอยู่กับมัน จนกระทั่งวันหนึ่งครับ เด็กคนนี้เติบโต ได้มีโอกาสทำขนมให้กับเพื่อนๆได้กิน เขารับรู้ว่าทุกครั้งที่เขาทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับผู้คน ล้วนมาจากความสุขที่อยู่ภายในใจของเขา เขาค้นพบตัวเองต่อไปครับ ว่าการบริการการช่วยเหลือผู้คนนั้น คือสิ่งที่เขาชอบ เขาได้เข้าเรียนต่อในสาขาอาชีพการโรงแรมและการท่องเที่ยว และค้นพบตัวเองว่าเขาควรจะเป็นนักบริการที่สุดยอด และในปัจจุบันนี้ เขาได้กลับกลายมาเป็นผู้จัดการในระดับสูงของการบริหารทรัพยากรบุคคล ในธุรกิจโรงแรม ซึ่งนั่นก็เหมือนภาพในอดีตครับ ที่เขาคอยช่วยเหลือให้ผู้คนได้ทานอาหารอร่อยๆ ซึ่งในวันนี้ภาพนั้นใหญ่ขึ้น เขาได้มาเป็นผู้บริหารทรัพยากรมนุษย์ ให้บริการผู้คนทั้งหลาย นักท่องเที่ยว และผู้ที่มาพักแรมในโรงแรม ได้เข้ามาใช้บริการอย่างมีความสุข เห็นไหมครับว่าการค้นพบสิ่งที่ชอบนั้น ส่งผลให้ในอนาคตเราได้ค้นพบอาชีพ ค้นพบสิ่งที่ทำได้ดี และสามารถประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ค้นพบความสำเร็จ หรือหนทางที่ชอบนั้น น่าเสียดายนะครับ ชีวิตวัยทำงานเมื่อเราเรียนจบ อาจจะประมาณ 22 ปี ถึง 25 ปี เราต้องอยู่กับอาชีพที่เราไม่ชอบไปจนเกษียณ 60 ปี ลองคำนวณดูนะครับ กว่า 40 ปีที่เราได้ค้นพบอาชีพที่เราไม่ชอบและเราต้องอยู่กับมัน คิดดูว่าเราจะทรมานและเหนื่อยขนาดไหน ที่เราเป็นปลาเราต้องไปปีนต้นไม้ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับ หากคุณสนใจที่จะค้นหาตัวเอง เรียนรู้เราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ถนัดที่จะทำอะไร เก่งเรื่องใด และอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ คุณสามารถมาค้นพบตัวเอง และค้นหาสิ่งที่เราทำได้ทั้งวันอย่างมีความสุขครับ ด้วยการรับฟังในหัวข้อ รู้นิสัยอ่านใจตนกับโค้ชต้นปาล์มได้ ครั้งต่อไปติดตามรับชม การค้นพบตัวเอง 6 มิติ ด้วยจริตนิสัย 6 ติดตามรับชมทางช่องทางนี้ ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับฟัง สำหรับโอกาสนี้ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ